ผักบุ้ง พุ้นน่ะ สะออนผักบุ้ง ตาย ป่าผักบุ้ง แต่ยอดงามๆ อวบๆ ใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ป๊าด สะออนเด้ พุ้นน่ะ โอ้ ดังกรุบๆ พุ้นน่ะ ป่าผักบุ้ง สะออน พุ้นน่ะ แต่ยอดอวบๆ จ้ะ ผักบุ้งจ้า ผักบุ้ง พุ้นน่ะ ผักบุ้งฝรั่ง ป๊าด ผู้เพิ่นกินเพิ่นก็มักปานหยังล่ะจ้านี่ ผู้มักเพิ่นก็กิน รุ่นจังซี่เพิ่นก็กิน คันผู้เพิ่นมักน่ะ ฝรั่งฝั่งโขงบ่กิน แต่ว่ามักเก็บไปให้ฝากหมู่ มันขึ้นสูงแล้วนี่น่ะ ขึ้นสูงแล้ว ที่จริงต้องเอาอันต่ำๆ จั่งงาม เต็มอยู่ มีแต่ป่าผักบุ้ง เต็มซากลากอยู่พุ้นน่ะ ป๊าด สะออน